นี่เดี๋ยวเราก็จะปรับน้ำ พี เอช ของต้นแตงกวาญี่ปุ่นนะครับบางที พี เอช มันต่ำมากเลย ตัวนี้ก็แปลงแรกนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำปุ๋ยกัน แล้วเดี๋ยวจะเอาต้นทดลองกันลงครับผม ก็โอเคครับตัววันนี้เราก็มีเริ่มทดสอบแล้ว โดยในแต่ละกล่องนะครับจะมีค่าปุ๋ยแต่ละแบบ แล้วก็จะมีน้ำดิบที่ อี ซี ต่างกัน แล้วก็จะมีอย่างกล่องนี้ กล่องนี้เราไม่ใส่ปุ๋ยเลย เดี๋ยวเราจะดูว่าแต่ละกล่องเป็นยังไงนะผม แล้วก็ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมีตรงมุมนี้เราจะเพิ่มขึ้นมา พอดีผมว่าจะทำรายรับบัญชีรายรับรายจ่าย ก็ถ้าถามว่าไอตัว ยู ไอ ตรงนี้นี่ มันมีไว้ทำอะไรครับ มันจะเป็น ยู ไอ เหมือนในเกมผม อ่า จะเป็นแบบ ยู ไอ ที่แสดงค่าเงินในเกม อ่า เดี๋ยวผมไปเซเว่น แป๊บหนึ่ง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ มันก็จะขึ้นตัวเลขประมาณนี้ เราจะไม่ไล่ย้อนกลับ อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มนับตั้งแต่วันเนี้ย ตอนนี้เลย ไปเรื่อยๆ อ่า อย่างตะกี้ใช้ไปสามร้อยก็ถือว่าเราเริ่มจากศูนย์ ก็ติดลบ <laughs> โอเคครับ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ